ขอให้เขาสนใจฉันด้วยเถอะ เขามาแล้ว
คนอะไรดูยังไงก็หล่อ เหลือเชื่อ ว่าไง
พูดกับฉันเหรอ
วันนี้ดูดีมากเลยนะที่รัก
เธอก็เหมือนกัน โอ๊ยเจ็บจี๊ด โอ๊ย รับไม่ได้ หน้านี้ก็เหมือนกัน ได้เวลาแปลงโฉมแล้วเรา ต้องทำความสะอาดหน้าก่อน จะ work ไหมนะ ก็น่าจะได้อยู่ ทีนี้ก็เริ่มแต่งหน้าได้ ฉันต้องใช้ palette ใหม่อันนี้ สีพวกนี้ไม่น่าจะ work เลย ชมพูแปร่นเชียว สีดำล่ะ มันต้องแบบนี้สิ ยิ่งเข้มยิ่งดี ไปได้สวยเลยเรา ปลดปล่อยความเป็นน้องเวนเซ่ออกมา ไม่นะ เมคอัพฉันทำไมถึงซุ่มซ่ามแบบนี้ ฝุ่นฟุ้งเลยฮะชู
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
บ้าจริงเชียวเละหมดเลยหายนะชัดๆไปไว้นี่ละกันฉันยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะ ขอเติมพลังหน่อย ค่อยยังชั่ว เดี๋ยวนะ ฉันใช้มันได้นี่ สีเข้มดีใช่ไหม และก็อร่อยด้วย เป็นไงบ้างคะ ไงต่อดี ต้องใช้กากเพชร ยิ่งเยอะยิ่งดี ว้าว ปังมากแม่ เดี๋ยว นั่นพ่อเหรอ
เป็นไงบ้างลูกรัก ทำสลัดเนอะ ผู้หญิงเนี่ยเข้าใจยากจริงๆ แต่ก็น่ารักและงดงามนะ
ไปแล้วใช่ไหม ฉันยังต้องทำผมด้วย ต้องมีตัวช่วย ในนี้มีอะไรบ้างไหม มีทางเดียวที่จะรู้ สีสเปรย์ใช้ไม่ได้นี่ ช่างมันเถอะ แต่เดี๋ยวก่อน แล้วนี่อะไร เจ๋งเลย มันฟูฟ่องสุดๆ เหมือนผมดัดลอนเลย ฉันจะใช้มันนี่แหละ แน่นอนว่าต้องเพิ่มสีลงไปด้วย ไงจ้าสีม่วงแสนสวย ดูดี เหมือนยาพิษเลย แต่มันจะทำให้ฉันดูฮอตขึ้น ได้ผลไหม yes เป็นสีม่วงแล้ว แต่ผมฟูมากเลย ก็ยังชั่ว แบบนี้เจ๋งสุดๆ หากเป็นเปียจะทำให้ดูเด่นขึ้น น่ารักมากว่าไหม แต่รู้ไหมว่ายังขาดอะไรไป ใช้แล้วความวิบวับไงล่ะ โรยมันลงไปเลย นั่นแหละ เจลกากเพชรฉบับ homemade และแน่นอนต้องเป็นสีม่วง เท่าที่มีน่าจะพอนะ อยากทามันให้หมดแก้วเลย ดูความวิบวับนี่สิ แต่ฟันพวกนี้ เป็นสิ่งเดียวที่ไม่ควรเป็นสีดำ ไหนดูสิ นี่ไง มาทำให้มันขาวกัน ยาสีฟันนี้ใช้ได้เลย ทีนี้ก็แค่รอ หัวสั่นคลอนหมดแล้ว โอเคพอแล้วล่ะ ขาวสว่างเจิดจ้า แต่ฉันต้องการมากกว่านี้ ไม่นะพ่ออีกแล้ว ไม่ได้การ
ใครอยากกินขนมบ้าง ได้อ่านนี่สิ
ไว้ก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว
อะไรกันเนี่ย
ขอโทษค่ะโอเคไหมคะ โอ้แม่เจ้าดูนี่สิ
และดูหน้าพ่อสิ แบบนี้มันต้อง ปาร์ตี้เท่านั้น แดนซ์กระจายเลย
เฮ้เบาหน่อยค่ะพ่อ ฉันคนใหม่มาแล้ว
โอ้โหนั่นใครน่ะ นั่นลิปสติกสีดำเหรอ
เฮ้ยดูโฉมใหม่ของเธอสิ makeup ก็ใช้ได้นะ แต่ชุดน่ะไม่ผ่านเลย
ชุดแบบนี้ ใส่เข้าไปได้ไง เสื้องี่เง่าน่าเกลียดขว้างทิ้งไปเลย ฉันต้องการบางอย่างที่แตกต่างออกไป
ดูยังไงฉันก็รู้ว่าเป็นนาย
ฮะไม่นะเดี๋ยว อย่าดึงวิกฉัน อุ้ยเบาๆหน่อยสิ เอาคืนมานะ ไม่ใช่ฉันซะหน่อย
เกือบไปแล้วเฉียว
เฮ้ยแบบนี้แหละที่ต้องการ รู้แล้วว่าจะต้องทำไงกับมัน ไงเซ็กซี่ปะล่ะ โหขาดรูเบอเริ่มเลยไม่มีอะไรที่ฉันแก้ไขไม่ได้ ดีนะที่ฉันเรียนศิลปะมา โอ้โหดูเนียนมากว่าไหม ต่อกันเลย ทีนี้ต้องฉีกนี่ออก แค่นี้จิ๊บจิ๊บ แล้วก็ใช้เข็มกลัด ติดเข้าไป แค่นี้ก็ดูเฟี้ยวขึ้นมาหน่อยแล้วแต่เสื้อเฉยๆแบบนี้ไม่ผ่านต้องแก้ไข มาดูกันตัดตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนี่ไงเรียบร้อยแล้วพูดถึงการอัปเกรดแล้ว แต่ฉันอยากจะใช้เจ้านี่เสื้อแบบนี้ไม่ซ้ำใครแน่ แบบนี้คงใช้เวลานานไปแล้วถ้าใช้หมึกล่ะ เรามาเร่งเวลากันดีไหม สีย้อมกำลังออกมาแล้ว ว้าวสุดยอดเลย เทลงไปเลยได้เวลาลุยแล้วจะมัวเสียเวลาอยู่ไม่ได้ แค่นี้ก็เรียบร้อย เสื้อสีม่วงสุดเก๋ ดู TikTok กัน ไหนดูซิ ไม่นะลืมเรื่องรองเท้าไปเลยได้กลิ่นอะไรไหมเหม็นจังเลย อีเท้าพ่อเหม็นจังแต่มันเป็นทางเลือกเดียวของฉัน หาคู่ใหม่แล้วกันนะพ่อหวังว่าฉันจะไม่พลาดนะ โอเคภารกิจสำเร็จแล้ว มันน่าจะใช้ได้นะอีรองเท้าคู่ไหนก็ไม่เจ๋งเท่าคู่นี้ ความยาวใช้ได้เลย yes อย่าลืมตัดรูตรงส้นเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้เลย แจ่มมากระวังนะสาวฮอตมาแล้ว ตอนนี้ฉันไม่ได้กลิ่นมันแล้ว
นี่ลูกอธิบายได้ไหมนี่มันเกิดอะไรขึ้น ถุงเท้าพ่อหายไปไหน
คือหนูซื้อใหม่มาให้แล้วค่ะพ่อ
ก็น่าจะใช้ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ
โอ้พ่อชอบสีนี้นะ เข้ากับหน้าพ่อเป๊ะเลย
บายค่ะเดี๋ยวเล็บฉัน ดูน่าเบื่อมาก รู้แล้วคำตอบอยู่ในแก้วนี่เองเกือบได้แล้ว ชาดำนี้ได้ผลจริงๆใครโทรมา เล็บยังไม่แห้งเลย ทำไมลูกใจร้ายจังชาตินี้คงไม่ได้คุยกับเขาแน่เดี๋ยวก่อนนะที่คอเขามีอะไรน่ะ รอยสักเหรอนั่นใช่ของจริงหรือเปล่า
ว้าวลูกค้ารายแรกมาแล้ว อยู่นิ่งๆนะโอเค
ไม่เอาไม่เอาฉันทำไม่ได้ ต้องใช้วิธีอื่นแทน มาแล้วไม่ต้องใช้เข็มใช่ไหม ว้าวสวยจังเลยโอ้ใช่แล้วว้าวแล้วก็ไม่เจ็บเลยด้วย สร้อยพวกนี้ไม่เข้าเลย ทิ้งไปเลย ต้องโซ่แบบนี้สิ นี่แหละลุคใหม่ทั้งหมดของฉัน ทีนี้ก็ไม่มีใครกล้าแหยม โดยเฉพาะถ้ามีรอยเจาะเยอะๆเร็วเข้าติดเข้าไปเลย เกือบได้แล้วโอ้ไม่นะดูแย่มากแบบนี้มันเยอะไป ดูไม่ได้เลย เอาล่ะต้องแบบนี้ แบบนี้สิถึงจะฮอตลาก่อนสาวหวานฉันคนใหม่สุดห้าวมาแล้วแบบนี้จะให้พ่อเห็นไม่ได้ อย่าตื่นนะพ่อ
ไปเรียนแล้วเหรอ
ค่ะ ไม่อยากสายนะคะ
โอเคโชคดีนะลูก เดี๋ยวนะ นั่นลิปสติกสีดำเหรอ น่าสนใจดีนะเนี่ย
รอจนกว่าเขาจะเห็นฉัน ว่าไงพวก เดี๋ยวนี่ใส่ชุดอะไรกันเนี่ย
อีนั่นเข็มกลัดเหรอ
พิลึกสุดๆ
เราไปกันเถอะ
แต่ฉันเปลี่ยนตัวเองเพื่อเธอนะ
ไปว่ายน้ำกัน
นี่ล้อเล่นหรือไง ฉันต้องเปลี่ยนเป็นนางเงือกเหรอ
เอาละนะ ขยะทั้งหมดลงถังไป ทำได้ดี
โอ๊ย
ฮะ อะไรเนี่ย ตุ๊กตาเหรอ อี
ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะ
ให้ตายสิเธอดูแย่มากเลยแหละ ขอดูหน่อยว่าทำอะไรได้บ้าง แวมไพร์ใช่ เธอก็เป็นแวมไพร์ได้ นี่คือแผนเคี้ยวเสื้อผ้าโดนตาผมผิวซีดอ่ะฮะ เราต้องใช้ยาสีฟัน และกากเพชรนิดหน่อย เจ๋ง ตอนนี้ขอถูหน้าของเธอหน่อย จากนั้นก็ทำความสะอาด ดูดี แต่นี่มันอะไรกันเนี่ย อีชุดเธอไม่ถอดมันออก ดีขึ้นมาก และตอนนี้ก็อาบน้ำนมกับเป็ดน้อยและฟองสบู่ใครๆก็ชอบฟองสบู่เท่านั้นแหละ ทุยเยี่ยมมากว้าว
ว้าว รู้สึกดีมากเลยอะ
ผิวสีเรียบร้อยแล้ว คลาสสิก
เฮ้ยลูกชาย
ฮะ
ในนี้เคยมีนมอยู่เยอะเลยนะตอนนี้มันอยู่ไหน โอ้พ่อคิดถูกหรือเปล่านะ
ไม่ไม่ไม่อย่าจับมันนะ
อืม
อีพ่อครับ
อร่อย ตอนนี้เอาขยะไปทิ้งซะ
โอ้ย โอ้ฉันได้ไอเดียแล้ว ขอบคุณครับพ่อ ไม่ใช่สำหรับพวกนี้แต่สำหรับนี่ต่างหาก นี่ต้องสนุกแน่ แค่ตัดนิดหน่อย และเราก็ได้รูปทรงอย่างที่น่าทึ่ง ตอนนี้ก็ทากาว ค่อยๆทาที่ขอบ แบบนี้ จากนั้นโรยกากเพชร เลิศ มาลองใส่กันดู ว้าวบาร์บี้เธอสวยมาก ตอนนี้เราก็มีเสื้อผ้าสีดำแล้วด้วยทำได้ดี โอ้ไม่นะตุ๊กตา โอ้ยจะทำอะไรลงไปเนี่ยอีมันติดอ่ะ แหวะติดตรงผมเลย เต็มไปหมดเลยด้วย อีน่าขยะแขยงอ่ะ ฉันว่าไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ มาตัดมันทั้งหมดเถอะ ขอโทษนะบาร์บี้ ทิ้งไปซะอีดีขึ้นมากเลย
โอ้ไม่นะ ฉันหัวล้าน
ไม่ต้องกังวลที่รักฉันจะเปลี่ยนมันในไม่ช้า ฉันแค่ต้องการเข่งกับได้ มาทำกันเถอะ ทีละเส้น เรียบร้อยแล้ว
โอ้ว้าวเลิศเลย
สวย ผมแวมไพร์เสร็จแล้ว สุดยอด โอ้เฮ้ยแสงอายฉันทนไม่ไหวแล้วโอ้ย ม่านอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยอยู่นี่เอง และเราก็เอามันมาใช้ได้ด้วย แค่ชิ้นเล็กๆนี้ นี่จะน่าทึ่งมาก ดูสิ มาเข้ากันกับชุดและผมใหม่ของเธออย่างลงตัวมากเลย
ใช่ ตอนนี้ดูดีมากเลย
แล้วเรามีอะไรอีก โอ้พระเจ้า เราลืมเรื่องรองเท้าไปเลย เอาล่ะมาทำคู่ใหม่กันเถอะของง่ายๆ
อ้ามันร้อน มันร้อนเกินไปอ้า
ไม่ต้องกังวลที่รักดูสิตอนนี้มาเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาเพิ่มรายละเอียดกันสักหน่อยนะ ร้อยทีละเส้น เกือบจะเสร็จแล้ว สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็ทดสอบรันเวย์สักหน่อย ใช่แล้วพวกมันสมบูรณ์แบบจริงๆแต่นี่อะไรเนี่ย มือฉัน มันติดเอาไม่ออกโอ้ย โอ้ย โอ้ยนะ โอ้ย โอ้ย ทีนี้ก็ใส่รองเท้าใหม่ของเธอสิชอบไหม
ว้าว ขอบคุณนะ
ว้าวสวยมาก
เฮ้ย นั่นอะไรน่ะ เฮ้ย ฉันก็อยากได้เหมือนกัน ฉันก็อยากได้แหวนเหมือนกันน่ะ
อันนี้เหรอแน่นอน
ฮะ
ขอหยิบข้าวต้มบัตรก่อนนะ <laughs> มันมีขนาดและรูปทรงที่เหมาะสม ตอนนี้เราต้องใช้สีสักหน่อย สีทองเพื่อให้มันเปล่งประกายเจิดจ้า
เออขอบคุณขอบคุณที่รัก
ฮะบาร์บี้คุณจะแต่งงานกับผมไหมที่รักเดาว่าเธอจะแต่งนะ มาทำให้มันถูกต้องกันเถอะคุณเคนจะรับบาร์บี้เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณหรือไม่ รับครับ
โอเค
ตอนนี้คุณทำให้คำสาบานของคุณสมบูรณ์ด้วยการจูบได้ หรือไม่กันนะฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ออกไปโอ้
ฮะ
นี่จะเป็นสามีของเธอ
โอ้ไม่ไม่เอาไม่เอาได้โปรดแล้วไม่ไม่ไม่
ตอนนี้คุณทำให้คำสาบานของคุณสมบูรณ์ด้วยการจูบได้
ไม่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  อืมอืม
<laughs> มันไปได้สวยโอ้ฉันจะเอาขนออกให้นะ